ท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์กัน
ไปชั้นที่สองแล้ว
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ พระสงฆ์และแม่ขาวจากทั่วประเทศ เดินทางมาปริวาสกรรม ที่วัดปราสาทบูรพาราม รวมพระสงฆ์และแม่ขาว 208 รูป และในทุกๆเช้านะคะ ประมาณ 7 โมงเช้า ท่านจะมาเดินจงกรม รอบบารายทั้ง 4 สระ ภายในปราสาทเมืองต่ำ และนั่งสมาธิ อุทิศบุญ อุทิศกุศลให้กับบรรพบุรุษบรรพสตรี ผู้สร้างปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ ท่านใดที่สนใจระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 นี้ สามารถซื้อน้ำหรือทำน้ำปานะมาถวายได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้ามาช่วงเช้า ก็นำน้ำมาตั้งไว้ตรงหน้าที่ท่านเดินผ่าน และทุกครั้งที่มีการปฏิบัติธรรม ท่านจะเดินธุดงค์ไปบนเขาพนมรุ้ง หรือเขาปลายบัตร ซึ่งในแต่ละวันท่านจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งว่าจะเดินไปที่ไหน ทุกท่านสามารถนำน้ำดื่ม ผ้าเย็นนะคะ หรือผลไม้มาถวายที่วัดได้นะคะ อย่างช่วงเช้านะคะพระเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ต้องการที่จะถวายพวกปาท่องโก๋นะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ อย่างช่วงเย็นก็จะเป็นพวกนมกล่อง หรือน้ำปานะ น้ำสมุนไพรก็ได้นะคะ ก็สามารถซื้อมาถวายได้นะคะ แล้วก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้จงสัมฤทธิ์ผลแด่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ